14:27 น.เสด็จไปยังศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ ในการประชุมวิชาการการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากล ประจำปี 2567 โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการที่นำเสนอการผสมผสานเฉดสีสำหรับการใช้งาน เพื่อเป็นแนวทางในการใช้สัดส่วนของสีในแต่ละกลุ่มสีให้ง่ายต่อการใช้งาน จากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 5 โดยดีไซเนอร์แบรนด์ชั้นนำของไทยประกอบด้วย Warm Embrace โอบอ้อมอบอุ่นโดยแบรนด์ SIRIVANNAVARI ใช้กลุ่มสีที่ถือกำเนิดจากความรัก ซึ่งความรักแรกคือความรักของครอบครัว ให้ความรู้สึกถึงความรัก ความสัมพันธ์ ความอบอุ่นที่ได้จากการสัมผัสการโอบกอด แสดงผ่านกลุ่มสีพาสเทลของดอกไม้นานาพันธุ์ Paradise Found สวรรค์เขตร้อน โดยแบรนด์ PATINYA และ WISHARAWISH ใช้กลุ่มสีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากป่าฝนเขตร้อน ทั้งทวีปอเมริกา แอฟริกา และเอเชีย รวมทั้งแมลงและนก Silhouette of the Past เงาแห่งอดีต โดยแบรนด์ Archive 026 และวาทิตอิทธิ ใช้กลุ่มสีเฉดสี earth tone เคลือบฝุ่น ให้ความรู้สึกถึงกาลเวลา ความทรงจำ ร่องรอย ความสงบที่ได้แรงบันดาลใจ มาจากโบราณสถาน สถาปัตยกรรม งานประดับตกแต่ง Iridescent Dream แพรวพราววาวฝัน โดยแบรนด์ไอราดา มิลิน และแลมมี ใช้กลุ่มสีเฉดที่ให้ความรู้สึกกระตุ้นสายตา ปลุกเร้าพลัง เติมความสนุกสดใส มีชีวิตชีวา สะท้อนการสร้างสรรค์ทางการมองเห็น จากนั้นทรงเป็นประธานในการประชุมวิชาการการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากล ประจำปี 2567 ซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการศึกษาและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากล ประจำปี 2567 เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เผยแพร่ และแบ่งปันองค์ความรู้เรื่องสีสันโทนไทย สีธรรมชาติบนผืนผ้า เครื่องแต่งกายและสิ่งทอ รวมทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์แก่ผู้ที่อยู่ในวงการผ้าไทย เพื่อสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้เกิดภาพลักษณ์ที่มีความทันสมัย จนเกิดเป็นรายได้ให้ชุมชน เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ประเทศอย่างยั่งยืน ในการนี้พระราชทานหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 5 หรือ Thai Textiles Trend Book Spring Summer 2025 แก่นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นบรรณาธิการบริหาร มีแนวคิดว่าด้วยการเชื่อมต่อถักทอภูมิปัญญา Threads of Wisdom หมายถึงการถ่ายทอด การเชื่อมโยงสืบทอด และการผสมผสานภูมิปัญญาไทย เพื่องานหัตถกรรมไทยอย่างยั่งยืน จากนั้นทรงบรรยายในหัวข้อ การส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ประจำปี 2567 ร่วมกับนายกุลวิทย์เหล่าสุขศรีบรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกประเทศไทย
ปีนี้มีความพิเศษมากเลยอย่างแรกคือเรามีของ
และนายธนนัทธนเศรษฐการ
เล่มนี้ เปิดหน่อยไหม
ผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก มีพระดำรัสถึงเนื้อหาในหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่
ขึ้นหน่อย
5 ซึ่งเริ่มจากการขับเคลื่อนงานศิลปหัตถกรรมของไทย ให้ดำรงอยู่ได้ในสังคมยุคใหม่ บนพื้นฐานทางวัฒนธรรม ชุมชน แล้วนำมาต่อยอด พัฒนาด้วยความคิดสร้างสรรค์ และนำไปใช้ได้อย่างยั่งยืน ตามเทรนด์ทั้งหมด 4 กลุ่ม ที่แสดงให้เห็นถึงแนวคิดรักเคารพและรู้สึก
People การย้อมสี คือ
และยังนำเสนอเทคนิคยอดนิยมของสิ่งทอไทย อาทิ มัดหมี่ ยกดอก เกาะหรือล้วง ขิด และจก พร้อมแนะนำรูปแบบเทคนิคการทอที่น่าจะนำกลับมาตีความใหม่ เช่น ผ้าทอเกล็ดเต่าหลายขนาด ผ้ายกลายราชวัตรโคม ดอกใหญ่ และผ้าขิด ที่สอดคล้องกับกระแสแฟชั่นร่วมสมัย ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สื่อมวลชนเฝ้า และพระราชทานสัมภาษณ์ โดยมีพระดำรัสถึงปัจจัยสำคัญ ในการช่วยพัฒนางานศิลปหัตถกรรมของไทย ให้เข้าสู่อุตสาหกรรมแฟชั่นในระดับสากล
อีกอย่างหนึ่งคือที่หนิง รู้สึก มองอนาคตไว้ว่าอีกหน่อยสินค้าฝรั่งมันจะแพงขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนม garment หรืออะไรต่างๆนานา แล้ว เรารู้ว่าคนกลุ่มใหญ่ในเมืองไทยยังนิยมของแบบนั้นอยู่ และคนที่มัน middle หรือลงมาเนี่ยจะทำยังไงเขาจะอยู่กันยังไง เราก็เลยแค่ว่าอยากให้ ทุกท่านได้หันมามองว่าสินค้าไทย หลายๆชิ้น ผ้า garment porcelain everything เนี่ย เรายังมีของที่เทียบเท่าฝรั่ง แล้วเรายังจับต้องได้